โอเคครับ สวัสดีครับ ผมบิ๊กจ๊อดนะครับ วันนี้ผมก็ได้มานั่งอยู่ที่โชว์รูมที่ใหม่นะครับ ที่ชุมพรนะครับ ตรงใกล้ๆบ่อนไก่วัดประเดิมนะครับ ห่างกันบ่อนไก่ประมาณสักร้อยกว่าเมตรเองนะครับ อยู่ริมถนนเลยนะครับ เดี๋ยวผมก็จะกลับกล้องให้ดูนะครับว่าเป็นแบบไหน ก็บรรยากาศนะครับ ก็ยังของยังลงไม่เต็มที่นะครับ ยังทำไม่ค่อยเสร็จดีประมาณเหลืออีกประมาณสักยี่สิบเปอร์เซ็นต์มีแอร์มีอะไรครับ ติดแอร์ไว้อยู่ แต่ว่าลูกค้าคนนี้ก็มา พี่ก็ว่ามาซื้อของอยู่นะครับ ก็มาหลายคนแล้วครับ เพราะว่าเปิดได้ประมาณสักเดือนกว่าๆแล้ว อันนี้มีแอร์มีอะไรก็อยากทำให้เย็นนะครับ เข้ามาปรึกษางานก็จะลงของทั้งปั๊มไฟฟ้าทั้งอะไรเต็มเลยนะครับกะว่าไออุปกรณ์อะไรต่างๆด้วยนะครับ ที่งานสร้างนะครับ ลูกค้าได้ไม่ต้องไปนั่งสร้างเสียเวลานะครับ เดี๋ยวจะทำให้นะครับ เดี๋ยวผมกลับกล้องแป๊บ โอเคครับ นี่ก็เป็นสถานที่นะครับ อันนี้น้องแคทนั่งอยู่ทำทำบัญชีอยู่ ก็มีพี่คนหนึ่งเข้ามาซื้อปั๊มพอดีนะครับสองใบพัด อันนี้ยังโล่งๆอยู่นะ ของยังจัดไม่ดีเลยข้างหลังยังเละๆอยู่เลยครับนี่ก็บังเอิญทางกรุงเทพช่างผมก็ยังไม่ค่อยว่างด้วยนะครับ ช่างที่กรุงเทพลงมาช่วยกันได้ วันนี้เอาตัวเล็กมาเล่นด้วย <laughs> น้องเฟิร์นนี่นะครับเป็นเครื่องที่เราทำมาที่นี่สำรองไว้นะครับ มีตัวน้ำผ่านก็ราคาแล้วแต่ปั๊มนะครับ ก็เริ่มต้นตั้งแต่เจ็ดหมื่นห้าพันนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นเต็มระบบจะแพงหน่อยนะครับเครื่องอีซูจะแสนกว่านะครับก็ปั๊มเรามีทั้งหลายรุ่นนะครับ มาดูนะครับเป็นใบพัดใหญ่หกนิ้ว ปั๊มดูดเลนดูดทราย ปั๊มซีลเหล็ก เครื่องยนต์สายดูด ก็เดี๋ยวจะลงปั๊มไฟฟ้าแล้วนี่เป็นของเราเองแล้วนะครับ ปั๊มไฟฟ้าของบิ๊กจ๊อดเองนะครับ ซึ่งมีประกันจริงนะครับ ไม่ต้องห่วงใช้งานจริง จะเน้นตัวสองใบพัดนะครับ เราขายดีตัวสองใบพัดสองแรงสามแรงนะครับ อันนี้เป็นเครื่องที่ลูกค้าจองไว้นะครับ มีสี่ใบพัดกับใบพัดเดี่ยว อันนี้รู้สึกว่าจะเป็นของบ่อบ่อทองนะ ถ้าจำไม่ผิดนะ
ไอ้นี้ไม่ต้องนะ เพราะว่าไอ้
พี่ก็มาซื้ออุปกรณ์
เอาไปเลย เอาไปเลยคิดไปเลย
ได้ได้ได้พี่
เออเออคิดไปเลย
หัวดูดคิดไปเลย
ถ้าแต่ว่าดูดไอ้ถ้าแต่ว่าดูดอันเดียว
วันนี้พี่ก็มาซื้อของพอดี ผมก็จะกลับกรุงเทพแล้วนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมแป๊บนึงนะ เดี๋ยวผมเดินไปข้างนอก ก็ยังทำไม่เสร็จดี เมื่อวานก็มาช่วยกันทำประตูเข้า เพราะว่าช่างที่นี่บางทีก็เรางานเราไม่ได้เยอะมากอะครับ ก็เลยค่อยๆทำกัน อันนี้เป็นถนนนะหน้าถนน อันนี้บ่อนไก่ถ้าถ้าอยู่ข้างหน้าร้านผมเนี่ยบ่อนไก่จะอยู่ทางซ้ายทางไปทางนี้ ใกล้ๆหมู่บ้านอะไรสักอย่างเนี่ยครับมองไกลๆเนี่ยนะครับ หมู่บ้านอะไรผมก็จำไม่ได้ละ ครับ อันนี้ถ้ามาจากเอ่อในเมืองที่ว่าต้องกลับรถใต้สะพานนะถ้าถ้าถ้าวิ่งมาจากข้างนอกนะครับต้องกลับรถใต้สะพาน นะครับแต่ถ้า มาจากในเมืองก็คือต้องวนวนเวียน นะครับ นะครับ ก็ยังทำประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ที่โอโถงกว้างขวาง นะครับพี่ก็มาซื้อมาจากสุราษฎร์ <laughs> รอปั๊มสองใบพัด ไซส์กลางของเรานานละประมาณเกือบสองอาทิตย์เพิ่งทำเสร็จ นะครับ จอชุมพรนะครับ ก็โอเคครับก็อย่างที่ผมบอกนะครับว่า เดี๋ยวทีนี้เนี่ยเอ่อเราจะลงได้เต็มที่แล้วไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์นะครับคืออุปกรณ์เนี่ยส่วนใหญ่คือเป็นงานหนักนะ พวกที่ในตลาดไม่ค่อยมีนะครับก็คือพวกข้อโค้งยาวข้อโค้งสี่ห้าแบบแบบเนี้ยครับ กับพวกอะไรที่มัน เอ่อหัวดูด อะไรอย่างเงี้ยนะครับที่ที่ที่มันถังน้ำมันหม้อน้ำ ที่มันออกไอ้นี่หน่อย นะครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ ครับผมก็ นี่นะครับ หน้าร้านก็จะเป็นแบบนี้พวกข้อโค้งอะไรต่างๆที่ว่าเราเมื่อกี้มันบังเอิญสายเข้ามานะครับมีปัญหาเรื่องขนส่งลูกค้านิดนึงก็ตามเรื่องให้แล้วขนส่งบางขนส่งเนี่ยนะครับที่เราใช้งานอยู่เนี่ยก็เราคุยได้นะครับอย่างโกโลแรกๆก็มีปัญหาที่เราขนส่งไปนครสวรรค์นะอันนี้อันนี้อันนี้ผมพูดเฉยๆว่า เราใช้บริการมานานแล้วมาบังเอิญลูกน้องของบริษัทเขาผิดพลาดเรื่องการส่งของวันเวลา เราก็โทรไปคุยกับเฒ่าแก่เฒ่าแก่เขาก็จัดการให้คือเนี่ยครับข้อดีของ ที่เราทำงานนะครับบังเอิญเราประสานงานเนี่ยไม่ว่าจะเป็นโรงงานแต่ละโรงงานนะครับ แล้วก็ ขนส่งแต่ละขนส่งนะครับรับผิดชอบของเราดีมากนะครับเฮียแกก็นิสัยดีนะครับโทรไปแจ้งแกแกก็เลยเช็คข้อมูลแล้วโอเคเขามีการตกหล่นกันจริงก็รีบไปวันนี้ให้ลูกค้าเพราะลูกค้าใช้ด่วนช่วงนี้หน้าแล้งอะครับผมเข้าใจนะ แต่เราส่งไปแล้วทีนี้ขนส่งก็ช้าก็มีไม่กี่เคสหรอกครับน้อยมากนะครับแต่วันนี้แก้ปัญหาได้ลูกค้าที่นครสวรรค์ได้แล้ว นะครับก็เป็นอย่างนี้ครับพวกข้อโค้งพิเศษอะไรพวกนี้ ที่ลูกค้าหายากนะครับข้อโค้งสี่ห้าข้อโค้งยาว นะครับ ส่วนใหญ่เราก็ใช้ของดีๆครับอย่างนี้ก็ท่อน้ำไทย นะครับไม่ต้องห่วงนะครับบริษัทบิ๊กจ๊อดนี่ใส่ขายอะไรเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเอาเกรดดีๆมาให้ลูกค้านะครับจะได้ไม่มีปัญหาเดี๋ยวจะจัดให้สวยครับอันนี้เป็นของเราเองแล้ว เดี๋ยวก็ลงยังต้องทำชั้นกันที่กรุงเทพก็ต้องส่งมาที่นี่นะครับที่นี่ค่าจ้างช่างแพงมากก็สู้ไม่ไหว นะครับ ก็กำลังขึ้นของให้พี่เขาอยู่มาจากสุราษฎร์เลย <laughs> ครับผม <laughs> พี่ เขามาจากสุราษฎร์แล้วก็พาแฟนมาหาหมอด้วย แป๊บนึงนะครับอันนี้กำลังขึ้นของกันอยู่ ก็ซื้ออุปกรณ์เราไปด้วยหลายตัวเลย อันนี้ช่างสิงห์กับช่างโชคกำลังขึ้นอยู่ เป็นปั๊มตัว ไอ้สี่ออกสามนะครับ
ประมาณสอง
อ่านะครับตัวนี้เราขยายท่อสีให้ลูกค้านะครับจริงๆท่อเข้ามันก็ อยู่ประมาณแล้วแต่เครื่องยนต์ลูกค้าอีก นะครับ ถ้า สามออกสามได้น้ำเท่าไหร่พันสองร้อยลิตร แต่ถ้าเป็นสี่ออกสี่จะได้อยู่ประมาณพันห้าถึงพันหกร้อยลิตรต่อนาทีนะครับอันนี้กำลังอยู่ที่กำลังเครื่องลูกค้านะ
ถ้าถ้าออกสี่สองพัน
ถ้าเครื่องเก้าสิบแรงเนี่ยใช้พวกนี้เลยสบายๆครับแต่ถ้าหกสิบแรงก็ สามเถอะ นะเดี๋ยวเครื่องยังไม่ไหว
ถ้า ถ้าถ้าหกสิบแรงหกสิบห้าก็สี่ออกสี่ดูดสี่สองสาม
อืม
กำลังดี
ครับ
แต่ถ้าขยายสี่สองสี่น้ำมันเกือบสองพันลิตร
น้ำเยอะกว่านี้อีกครับผม <laughs> ชำระตังค์พี่ก็ชำระตังค์ ก็ นี่นะครับยังไงฝากบิ๊กจ๊อดชุมพรด้วยนะครับผม พี่เขาก็มารอเรามาเกือบสองอาทิตย์เนี่ยปั๊มเพิ่งเสร็จ ก็เหลืออยู่ตัวสุดท้ายแล้วเนี่ย สี่ตัว นะครับเหลือตัวเดียว เอามาอยู่นี่เหลือตัวเดียวละ เก็บไว้พี่เขาหนึ่งตัว เหลือตัวหนึ่งแล้วเราส่งมานี่สี่ตัว มันทำไม่ใช่ง่ายนะครับบางที เป็นอาทิตย์เลยนะครับกว่าจะเสร็จสิบตัว นะครับส่งมานี่สี่ตัวเหลือสามแล้วเอ้ยเหลือเอ่อส่งมานี่สี่ตัวขายไปสามเหลือหนึ่ง โอเคครับเดี๋ยวก็จะมาอีกครับอาทิตย์หน้าทีนี้เป็นพวกปั๊มใหญ่นะครับพวกสี่ใบพัด พวกปั๊มใหญ่ <laughs> โอเคครับผมขอบคุณมาก
คือส่วนใหญ่ลูกค้ามาดูก็จะพาลูกค้าดูเดี๋ยวเดินเข้าเลย
ต้องดูข้างใน เข้าไปนู่นเดียวมันนั่นเกิน
เดี๋ยวเดินเข้าเลยเราเราเรียงแถวเดียวเนี่ย
สิ่งและไออุปกรณ์แปลกๆอ่ะมันต้องเข้านะ
เอาไว้ทางนี้ก็ได้แค่เพียงนี้
แต่เมื่อกี้
วางชั้นให้ดีเดี๋ยวเฮียเดี๋ยวเฮียให้ไอ้พวกไอ้ลมไอ้พวกไอ้เนี่ยกลางเย็นๆอ่ะทำชั้น
อืม
มาให้
แปลกๆ
ไซส์ชัดไซส์ชั้นดูแล้วมันไม่ใหญ่มากสูงประมาณสัก ร้อย ร้อยสามร้อยห้าสิบพอแล้ว
อันนี้สูงเท่าไหร่อันนี้ประมาณแปดสิบเก้าสิบเกือบเมตรอ่ะเมตรหนึ่งอ่ะนี้เนี่ย
โอเค ร้องเหรอ